น้ำพริกตะไคร้เป็นตะไคร้พื้นบ้าน <laughs> เอาอีกแล้ว
เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกตะไคร้นะ ตะไคร้เราจะหั่นให้ละเอียดนิดหนึ่ง เวลาตำมันจะได้แหลกเร็ว หอมก็เหมือนกันนะ ต้องซอยละเอียดละเอียดหน่อย ตามด้วยกระเทียม ยายใช้พริกจินดานะ มันจะได้ไม่เผ็ดจัด ยายใส่มะขามอ่อนเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อย ถ้าใครไม่มีนะ ก็ใส่น้ำมะขามเปียกได้ แล้วเราจะตำตะไคร้ก่อนนะ เพราะตะไคร้มันเยอะ ตำพริกหอมกระเทียมส่วนที่เหลือนะ ตำพร้อมกันเลยให้ละเอียด มะขามด้วย ตำรวมกันให้แหลกนะ เดี๋ยวเราก็ไปตำกับตะไคร้อีกทีนึง ตำทุกอย่างละเอียดแล้วก็เอากะปิใส่ได้เลย เราใส่น้ำมันหมูนะ น้ำมันหมูเจียวเอง ใส่พริกที่ตำไว้ เติมน้ำมันหมูอีกช้อนหนึ่ง ได้ที่แล้วก็ใส่หมูเลยนะ คนคนเรื่อยไป แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะ 3 ช้อน น้ำตาลปี๊บ ช่วยชิมกัน น้ำพริกตะไคร้ต้องผัดให้แห้งนิดนึงถึงจะอร่อย วันนี้ยายนำเสนอเมนูน้ำพริกตะไคร้ ตะไคร้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินแก้มกับผักอะไรก็ได้ เรามาลองชิมกันเลยว่าอร่อยแค่ไหน นี่เห็นไหมเนี่ย น่ากินนะ อร่อยมากเลย ถ้าชอบนะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ สับตะไคร้ด้วย นี้ครัวน้องใหม่มาแล้วจ้า ยายนำเมนู <laughs> ที่คนละเอาใหม่ใหม่ น้ำพริกตะไคร้เป็นตะไคร้พื้นบ้าน <laughs> เอาอีกแล้ว
เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
มันเป็นไงอ่ะ โอ้ยเครียดแล้ว